โรงเรียนบ้านลูโบ๊ะบาตู หมู่ที่ 4 ตำบลตะมะยง อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาส เขต 1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 74 คน มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายนัสรูดีน โตนากายอ โรงเรียนบ้านลูโบ๊ะบาตูได้ดำเนินการตามแบบประเมินอย.น้อย ทั้ง 7 เกณฑ์มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 โครงสร้างชมรมและองค์ประกอบ มาตรฐานที่ 2 กิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และรณรงค์ มาตรฐานที่ 3 กิจกรรมด้านการตรวจสอบ
Yellow basket, I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
มาตรฐานที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
มาตรฐานที่ 5 กิจกรรมบูรณาการสู่การเรียนการสอน
Yellow basket, I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
มาตรฐานที่ 6 การสนับสนุนชมรมอย.น้อย มาตรฐานที่ 7 กิจกรรมพิเศษอื่นๆ